ตายแล้วไปไหนตอนชีวิตหลังความตาย ความตายคืออะไร ความตายมาจากคำว่ามรณัง หมายถึงอาการที่ไม่ไหวติง หรือเสียใช้การไม่ได้เกิดขึ้นเพราะหมดอายุ คือเวลาที่อายุดำรงได้หมดลงแล้ว โดยทั่วไปคนเราจะมีอายุเฉลี่ยได้ประมาณ 75 ปี จะขาดจะเกินไปบ้างก็แล้วแต่กรรมยังสนับสนุนอยู่หรือไม่ คนที่มีอายุน้อยตายไปก่อนเรียกว่ากรรมบันดาลหรือมีบุญน้อย แต่บางคนก็อยู่อย่างทรมานหมดหวังรำคาญในสภาพที่เป็นอยู่จนต้องหมดอาลัยตายอยาก สิ้นหวังอยากตายให้มันพ้นพ้นไปก็มีตายเพราะสิ้นกรรม เรื่องนี้ต้องเข้าใจถึงเรื่องชนกกรรมและอุปถัมภกรรม สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆ เช่นการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตอสุรกาย เป็นมนุษย์ มีความประพฤติดีชั่ว เป็นเทวดาเป็นพรหม ก็ด้วยอำนาจของชนกกรรม ส่วนอุปถัมภกรรมก็สืบต่อชนกกรรม นามรูปให้เจริญรุ่งเรืองหรือเสื่อมลง ตั้งอยู่ต่อไปจนสิ้นกรรมหรือหมดอายุการที่คนมีอายุยืนตายช้าหรืออายุสั้นแต่เร็ว มั่งมีขึ้นหรือจนลงก็ด้วยอำนาจของชนกกรรมและอุปถัมภกรรมนี่เอง แต่คนทั่วไปมักพูดว่าเป็นวาสนา พระเจ้าสร้างกรรมบันดาล ความจริงคือกรรมของเราเอง ความตายเหมือนนอนหลับเคลิ้มหรือวูบไปเหมือนไฟหมดเชื้อตะเกียงหมดน้ำมันไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเลย จริงอยู่ก่อนตายคนเจ็บป่วยจะรู้สึกเจ็บปวดทรมานเพราะโรคภัยที่ทรมานอยู่ขณะนั้น หรือคนที่ถูกทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธใดๆก็ชั่ววูบขณะที่วิญญาณหรือจิตวิญญาณจะหลุดลอยผละออกจากกายหยาบเท่านั้น เมื่อเคลิ้มวูบลงไปแล้ววิญญาณจะรู้สึกทันทีเมื่อหลุดออกจากกายหยาบแล้วอาการเจ็บป่วยทรมานหนักอึ้งบาดเจ็บร่างกายก็หายไป รู้สึกกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงขึ้นรู้สึกว่าตัวเองลอยอยู่ไม่ทุกข์ไม่เวทนาหรืออึดอัดแต่อย่างใดเลยบางคนรู้สึกว่าตนยังไม่ตายมีสภาพร่างกายอยู่ครบเหมือนเดิมมองเห็นสภาพภายในห้องที่นอนป่วยหรือเตียงคนไข้ที่ตนนอนอยู่ทุกอย่างทั้งยังได้ยินคนในห้องนั้นๆพูดอะไรกันบ้างแต่แปลกใจอยู่ตรงที่ตนเองจะทักจะคุยกับใครบ้างดูเหมือนคนคนนั้นจะไม่ได้ยินเสียงเราพูดหรือทักด้วย และไม่สนใจอะไรกับกิริยาท่าทางของเราที่พูดคุยด้วยและมองไม่เห็นเราเลย แต่เขามองเห็นร่างของเราที่นอนนิ่งอยู่บนที่นอนป่วยนั้นๆในที่เดิมโดยยังสวมเสื้อผ้าชุดเดิมนั่นเองเหมือนท่อนไม้และเรารู้สึกเฉยๆไม่เสียดายเสียใจอะไรเลยมีหมอกหรือควันบางๆลอยอยู่ทั่วไปในบริเวณห้องปกคลุมเสมอหัวเข่ารู้สึกว่าตัวเองลอยอยู่เหนือหมอกควันนั้นสูงเสมอหัวเข่า และตัวเบาอยู่ลอยไปลอยมาได้คล่องแคล่วนึกจะไปไหนก็ไปได้ทันทีทันใจนึก สภาพร่างกายอยู่ในลักษณะโปร่งใสสามารถลอยทะลุห้องหับกำแพงออกไปข้างนอกได้อย่างสะดวกสบาย อากาศก็พอมองเห็นทั่วๆไปตลอดบริเวณทั้งๆที่ไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์หรือไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้น อาหารการกินก็จะอิ่มทันทีเมื่อมีคนทำบุญและอุทิศให้แต่ต่อไปอาหารจะมีขึ้นเองหรือคนนำมาให้กินถ้าเราได้ทำบุญไว้ขณะมีชีวิตอยู่ถ้าไม่ได้ทำไว้ก็กินไม่ได้เพราะไม่ใช่ของของเราเราไม่ได้ทำไว้จะอาบน้ำอาบท่าก็ลงอาบน้ำได้ทันทีไม่ต้องผลัดเสื้อผ้า แล้วก็ขึ้นจากน้ำเสื้อผ้าก็ไม่เปียกแต่อย่างใดแต่ร่างกายเย็นสบายสะอาดสะอ้านชีวิตช่วงนี้จะเป็นโอปปาติกะอยู่ประมาณ7 วัน เพื่อเดินทางหรือมียมทูตมาพาไปพบพระยายมบาลเพื่อตรวจสอบบุญหรือบาปที่ได้ทำไว้ระหว่างมีชีวิตคนที่พาไปคือยมทูต4 คนไปข้างหน้า2 คนคุมข้างหลัง2 คน เมื่อพิจารณาโทษแล้วจะต้องได้รับโทษตามบาปที่ทำไว้ทันทีการไปก็จะมีทั้งรถยนต์รถไฟและเครื่องบินหรือพาหนะอะไรที่ผู้มีอำนาจเบื้องบนจัดมารับหรือจัดมาให้ แต่ถ้าเป็นพระอริยสงฆ์ที่บำเพ็ญกุศลมาโดยตลอดหรือคนที่ไม่ได้ทำบาปอะไรเลยก็จะไปสวรรค์ชั้นที่กำหนดไว้ตามแรงบุญหรือบางคนก็จะมีวิญญาณของบิดามารดาหรือพรรคพวกเพื่อนฝูงสามีภรรยาที่ตายไปก่อนแวะมาคอยรับ มารับไปอยู่อาศัยด้วยในสถานที่ของตนตามแรงบุญที่ตนได้กระทำไว้ ถ้าเป็นการจับผิดตัวหรือผู้ทำบุญไว้อย่างค้างๆอยู่ มีคนหรือญาติมิตรลูกเมียทำบุญขอต่อชีวิตให้ หรือผู้ตายยังไม่หมดอายุไขก็จะได้กลับฟื้นขึ้นมาโดยกลับเข้าร่างเดิมทันกับสภาพร่างกายที่พอจะฟื้นได้โดยยมทูตจะรีบพามาส่ง หรือบรรดาให้กลับมาเข้าร่างเดิมฟื้นขึ้นมาอีก อาการเจ็บป่วยทรมานก็จะหายวันหายคืนไปในที่สุดทันที ปรากฏตามที่คนตายแล้วกลับฟื้นขึ้นมาเล่าสู่กันฟังดังบันทึกไว้ข้างต้น การตายการฟื้นขึ้นมาการพาตัวมาจากโลกมนุษย์ด้วยวิธีการต่างๆตลอดจนการไปยังภพภูมิต่างๆนั้นอยู่ในอำนาจของพญายมผู้มีอำนาจในโลกวิญญาณที่จะรู้ล่วงหน้าและสามารถสั่งการไว้กับพระยายมบาลและยมทูต ที่จะเป็นผู้ปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดโดยไม่ปรากฏตัวเห็นแต่อย่างใด วิญญาณที่ล่องลอยอยู่รอไปจุติในภพอื่นภูมิอื่นนี้บางทีก็เรียกอีกชื่อว่าสัมภเวสีหรืออธิสมานกาย ตามหลักของพุทธศาสนาถือว่าเมื่อคนเราตายแล้วนั้นตายเฉพาะร่างกายคือดินน้ำลมไฟแปรเปลี่ยนเน่าเปื่อยไปเท่านั้น แต่จิตหรือวิญญาณหาได้ตายหรือสูญไปเหมือนร่างกายไม่แต่จิตจะไปเกิดใหม่ในภพใหม่ชาติใหม่ภูมิใหม่ตามแรงเหวี่ยงของกรรม เป็นการเวียนว่ายตายเกิดตามกฎของสังสารวัฏได้เปรียบไว้ว่า กรรมคือผืนดินวิญญาณเสมือนพืชตัณหาเสมือนยางเหนียวในพืชการเกิดใหม่ของสัตว์ทั้งหลายย่อมต้องอาศัยกรรมคือเนื้อดินวิญญาณคือพืชและตัณหาคือยางเหนียวในพืชทั้งสามส่วนสัมพันธ์กันยางเหนียวในพืชทำให้พืชมีคุณสมบัติในการเกิดขึ้นใหม่ในดินได้ ถ้ามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแต่ถ้าพืชถูกทำให้แห้งแล้วคือหมดตัณหาเช่นพระอริยสงฆ์ก็ไม่สามารถนำไปเพาะปลูกได้อีกไม่ว่าดินจะดีหรือรดน้ำใส่ปุ๋ยเพียงใดก็ตาม คือท่านนั้นหมดยางหรือสิ้นตัณหาไปแล้วทางพระพุทธศาสนาได้ยืนยันว่าตราบใดที่บุคคลยังมีกิเลสอยู่โลภโกรธหลงเขาย่อมทำกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้าง กรรมดีย่อมมีวิบากดีทำให้เกิดสุขทำดีได้ดีส่วนวิบากชั่วก็ย่อมก่อให้เกิดทุกข์คือทำชั่วได้ชั่ว ทั้งสุขและทุกข์เหล่านี้ย่อมมีชาติคือการเกิดเป็นที่รองรับหากปราศจากการเกิดเสียแล้วที่รองรับทุกข์และสุขย่อมไม่มีและกรรมก็ไม่มีผลสืบต่อไปจึงอาจกล่าวได้ว่าตราบใดที่บุคคลยังมีกิเลสอยู่ คือยังเหนียวในพืชเขาก็ย่อมเกิดคือพืชงอกตามกรรมในผืนดินตราบนั้นเมื่อละกิเลสหมดแล้วเข้าถึงนิพพานก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ถือว่าพ้นจากสุขทุกข์ทั้งปวงมนุษย์มีอยู่สองส่วนคือร่างกายกับวิญญาณเมื่อเราตายตายแต่ร่างกายคือดินน้ำลมไฟส่วนวิญญาณยังอยู่และมีสภาพสมบูรณ์ ร่างกายกับวิญญาณมีส่วนสัมพันธ์กันใกล้ชิดเหมือนต้นไม้กับดินดินดีคือกรรมดีพืชหรือต้นไม้ก็งอกงามดินไม่ดีต้นไม้ก็ไม่งามวิญญาณเป็นพลังงานธรรมชาติที่ทำงานตลอดเวลา เป็นสนามคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นความร้อนจะทำลายพลังงานให้หมดสิ้นไม่ได้นอกจากจะเปลี่ยนให้ไปอยู่ในรูปอื่น นักวิทยาศาสตร์ได้กำหนดอัตราความสั่นสะเทือนของกระแสคลื่นไว้หยาบๆว่า กระแสเอ็กซเรย์ไหวตัวประมาณวินาทีละ 70,000 ล้านล้านถึง 4 ล้านล้านล้าน แต่กระแสคลื่นแสงสว่างของพลังอำนาจจิตหรือวิญญาณ ไหวเร็วยิ่งกว่าอัตรากระแสแสงของเอ็กซเรย์ที่กล่าวมาหลายล้านเท่าสุดที่จะประมาณได้ วิญญาณหรือจิตวิญญาณเป็นนามธรรมสัมผัสได้เฉพาะทางใจหรือตาในไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้พูดด้วยปากไม่ได้ยินด้วยเสียงได้แต่สามารถรับรู้อารมณ์ต่างๆเช่นรู้ในการเห็นรู้ในการได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้สึกนึกคิดด้วยอาศัยหูตาจมูกลิ้นกายและใจคือทวารทั้ง6หรืออายตนะ12กล้องถ่ายภาพอิเล็กทรอนิกส์ใช้แสงอินฟราเรดพิเศษสามารถถ่ายภาพร่างวิญญาณภายหลังการตายคือเห็นภาพกายทิพย์หรือการละเอียดที่เป็นปรมาณูได้ วิญญาณที่ออกจากร่างกายนี่แหละจะสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่เป็นร่างที่เกิดจากใจโดยตรงเรียกว่ากายทิพย์หรือโอปปาติกะ กายทิพย์ของโอปปาติกะหรือผีสางเทวดานี้ทางศาสนาเรียกว่าอธิสมณกายแปลว่ากายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า กายทิพย์นี้เป็นพาหนะหรือเปลือกของปฏิสนธิในการนำจุติและปฏิสนธิจะเข้าสิงอยู่ในต่อมเมดัลลาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมันสมองเหนือท้ายทอยสามารถขยายตัวให้ใหญ่หรือเล็กได้โดยอัตโนมัติ นำปฏิสนธิวิญญาณเข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดาโดยจะเข้ารวมตัวกับเซลล์ตัวอ่อนของทารก ช่วยปกปักรักษาให้เซลล์ตัวอ่อนของทารกเจริญเติบโตจนกระทั่งคลอดและจะช่วยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาภาษาชาวบ้านอาจเรียกว่าแม่ซื้อ เราจะสังเกตเห็นว่าบางครั้งทารกจะมีกิริยายิ้มแย้มแจ่มใสแสดงความพอใจประหนึ่งว่ามีใครมาหยอกล้อพูดคุยด้วย กายทิพย์มีหน้าที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับกายหยาบตลอดเวลา มีหน้าที่แจ้งเหตุการณ์ต่างๆให้ทราบล่วงหน้า เช่นฝันและลางสังหรณ์ต่างๆ ระหว่างกายทิพย์พาวิญญาณออกจากร่าง เวลานอนหลับจะมีสายใยชีวิตคล้ายใยแมงมุมเชื่อมระหว่างกายทิพย์กับกายหยาบ หากสายใยนี้ขาดสะบั้นเมื่อใด บุคคลผู้นั้นจะถึงแก่ความตายทันที หลวงพ่อพุ่มวัดเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ผู้มีฌานสมาบัติแก่กล้า ท่านกล่าวถึงเรื่องกายทิพย์ว่า ร่างกายคนเราเป็นเพียงเปลือกนอก ส่วนกายทิพย์เป็นเพียงแก่นแท้ แก่นข้างในหรือตัวจริง เรามีความรู้สึกนึกคิดได้ เพราะวิญญาณหรือกายทิพย์มันคิดมันรู้สึก กายทิพย์กับเจตภูตเป็นสิ่งเดียวกัน ชาวอีสานเรียกว่าขวัญ มีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ เป็นพิธีทำให้กายทิพย์หรือวิญญาณ มีความรู้สึกอิ่มเอิบสบายใจ เกิดกำลังใจดีขึ้นกว่าเดิม ตามประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสาน ตาเนื้อไม่สามารถเห็นกายละเอียดหรือกายทิพย์ได้ แต่สุนัขสายตาดีกว่าคน สามารถมองเห็นกายทิพย์ได้ พอเห็นมันก็จะตกใจกลัวเห่าหอนกันใหญ่ และตามตามกัน เพราะเห็นด้วยกันทุกตัว บุญและบาปที่บุคคลทำไว้ก่อนตาย หรืออดีตชาติให้ผลหรือไม่อย่างไร ตามกฎแห่งกรรม ในหลักจุลกรรมวิภังคสูตร พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ว่า กัมมัสสะโคมหิ กัมมทายาโน กัมมโยนิกัมมพันธุ กัมมปฏิสารโนยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเอวังอเมหิอภินหังปัจเจเวกิปตพัง เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เราเป็นทายาทรับผลกรรม เราเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เราเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เรากระทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น สัตว์โลกทั้งหลายจะเกิดได้ในสี่ทางดังต่อไปนี้ 1. ชลาภุชะเกิดในครรภ์ได้แก่มนุษย์ช้างม้าวัวควายสุกรสุนัขเป็นต้น 2. อัณฑชะกำเนิดคือเกิดในไข่และฟักออกมาเป็นตัว เช่นเป็ดไก่นก 3. สังเสหชะกำเนิดคือเกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ แต่อาศัยผลไม้ดอกไม้ของโสโครกที่ชุ่มชื้น เช่นแมลงบางชนิดสัตว์เซลล์เดียว เชื้อโรคต่างๆเป็นต้น และประเภทที่ 4 คือโอปปาติกะกำเนิด ได้แก่สัตว์โลกที่เกิดมาไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ ความชุ่มชื้นสิ่งโสโครกดังที่กล่าวมาแต่ต้น แต่อาศัยอดีตกรรมหรือบุญบาปที่ตนได้ทำไว้ในอดีต ได้แก่สัตว์นรก เปรตอสุรกาย เทวดาพรหมหรือมนุษย์สมัยเริ่มต้น พวกนี้เกิดมาแล้วก็เติบโตขึ้นทันที